นะคะ เพราะว่า ความสุขอะ คุณท็อปบอกว่าอยู่ที่ใจใช่ไหมคะ คือสุขที่ใจ ถามหน่อยว่ามันอิ่มหรือเปล่า คุณต้องซื้อข้าวกินใช่ไหม คุณต้องใช้เงินหรือเปล่า คุณมาเรียนที่นี่ต้องจ่ายเงินค่าเทอมเป็นหมื่น ตั้งหลายหมื่นเพื่อเอาความรู้ไป ก็ ต้องทำอะค่ะ เพราะว่าคือตอนนี้ไม่ว่าจะในวงการธุรกิจก็คือพระเจ้า เงินเป็นพระเจ้าอะ พอๆกับคนที่มีอำนาจมากๆ ก็มักจะเป็นคนที่ มีเงินมากหรือประเทศมหาอำนาจเนี้ยค่ะ เป็น ตลาดโลกหรือเศรษฐกิจของโลกก็อยู่ที่สหรัฐอเมริกา ก็เพราะเขารวยกว่า พวกเราถูกไหมคะ คือ เมื่อมีเงินความเจริญก็เข้ามา อะไรอะไรมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป แล้ว ความสุขอยู่ที่ใจ ถ้าขาดความพอดี มันกลายเป็นความฝัน แต่ว่าในความฝันนี้คือ มันก็ยังมีความสุขถูกไหมคะ แม้จะซื้อมาทำให้ว่าปัจจุบันนี้เทรนด์พวกบีบี iPhone เทคโนโลยีต่างๆ มันก็ไม่ถูกเลยนะ เพราะว่า ออกมาทีนึงก็ เงินค่าเทอมก็อาจจะหมดไปเลย ทั้งเทอมไม่เรียน ซื้อ iPhone 4อะไรอย่างนี้ มันก็จะเป็น ความฝันเหรอคะ ถ้าคุณคิดว่าความฝัน แล้วคุณจะเสียเงินมากมายซื้อความฝันทำไม เพราะฉะนั้น แสดงว่าตอนคุณตัดสินใจซื้ออะไรสักอย่าง คุณก็ต้อง คิดแล้วว่ามันสามารถเติมเต็มชีวิตเราได้ ความที่มัน อะไรที่มาเติมเต็มให้เรามันก็คือความสุขถูกไหมคะ แล้วเขาบอกว่าเงินหลอกลวง อันเนี้ยในกรณีนี้คืออาจจะ เป็นจริงค่ะ ถ้าเกิดว่าเงิน มันจะมีทั้งคนรวยที่คนที่มีเงินในทางที่ใช้ในทางที่ผิดอยู่ แล้วก็ทางที่ถูก
ปาคะเหลืออีก3 นาทีค่ะ
พอทางที่ถ้าคน ซื้อความสุขในทางที่ถูกใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้เดือดร้อนใคร สุขก็สุขที่ตัวเรา เผลอๆคนรอบข้างก็พลอยสบายไปด้วย แล้วก็ ถ้าคนที่ มีเงินแล้วทำตัวไม่ดี คือไป หลอกคนอื่น จ้างคนนู้นคนนี้ เพื่อหาอำนาจใส่ตัวเอง อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะคะ แล้วก็มันจะเป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้น มันเป็นความเห็นแก่ตัวส่วนน้อย แล้ว ที่บอกว่าตัวอย่างในกระทู้ Google นะคะ คือคนที่เคยจนมาก่อน พอมีเงินขึ้นมา กลายเป็นว่าลืมตัว ลืมตัว ลืมกำพืชตัวเอง อันนี้ก็เป็น ลักษณะเฉพาะบุคคลนะคะ มันก็ไม่ได้เป็นกันทุกคน ที่มันเป็นกระทู้ดังเพราะว่า คือมันเป็นแค่กระแสในอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ตอนนี้ใครๆก็รู้ว่าในอินเทอร์เน็ตคือโพสอะไรไปนิดหน่อย มันก็เป็นกระแสได้แล้ว ส่วนเงิน ชอบแค่ความสุข อันนี้ก็มีส่วนจริงบ้างเป็นบางครั้ง ถ้าอย่างผู้หญิง แต่งพวกสวยๆแต่งหน้านวดสปาทำผม คือชอบความสุขอันนี้ใช่ค่ะ แต่คุณทำแล้วคุณรู้สึกดีไหม ถ้าดีกับตัวเอง คุณก็จะทำอยู่อย่างนั้น ถูกไหมคะ แล้วก็ส่วนพวกผู้ชายเข้าผับเข้าบาร์จีบสาว คือ ผับเข้าผับเข้าบาร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ หรือว่าไปเที่ยว คือถ้าคุณจีบผู้หญิง คุณก็ต้องมีเงินทุนนิดนึง ในปัจจุบันนี้นะคะ จริงหรือเปล่าคะ เพราะว่า อย่างน้อยก็ต้องโทรศัพท์แล้ว โทรศัพท์ทุกวันไม่โทรมีทะเลาะมีเลิก มันต้องมีอะค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้คือเทคโนโลยีมันมาติดตามคุณได้ตลอด GPRS แฟนคุณก็เสิร์ชหาตัวคุณได้ แล้วก็พวกที่บอกว่าเงินเป็นเศษกระดาษ ถ้าเงินเป็นเศษกระดาษ คนทั่วโลกก็ไม่ใช้เงินกันหรอกค่ะ ถ้ามันเป็นแค่เศษกระดาษ แล้ว ที่บอกว่าเงินตราค่านิยม คำนี้ มันก็ แล้วแต่คนนะคะ ก็คือถ้าค่านิยม มันก็เป็นค่านิยม ที่คนในสังคมสร้างมันขึ้นมา แล้วก็ใช้มันด้วยกัน
ตบมือให้คุณปาด้วยค่ะ ค่ะที่คุณปาโต้กับคุณพอเมื่อกี้นะคะเขาก็บอกว่า ความสุขเนี่ยซื้อได้ด้วยเงินเนี่ยมันเป็นจริงนะคะเพราะถ้าไม่มีเงินเราก็จะไม่กินข้าวไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมเรียนด้วยแล้วก็บอกต่อนะคะว่าเงินเป็นพระเจ้าแต่ต้องแยกแยะว่าของคนดีกับคนไม่ดีเนี่ยเขาใช้เงินกันยังไงเอาละค่ะต่อไปมาฟังฝ่ายเสนอกันบ้างดีกว่านะคะว่าเขาจะพูดต่อว่าอะไรขอเชิญคุณปาเป้าค่ะตบมือด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะมาพูดถึงนะคะว่าเงินซื้อความสุขได้หรือไม่เนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าความสุขเนี่ยมันแบ่งออกเป็นกี่อย่าง ความสุขนะคะมีทั้งความสุขทางกายและความสุขทางใจ จริงอยู่ในบางครั้งนะคะที่เงินเนี่ยสามารถซื้อความสุขได้แต่ความสุขที่ได้รับมาเนี่ยเป็นความสุขจริงๆหรอไม่ใช่ความสุขจอมปลอมหรอถ้าเงินหมดแล้วความสุขคุณหายมันใช่ความสุขจริงๆหรอคะ อ่ะก็ลองคิดถึงตรงจุดนี้ด้วย สองนะคะ อย่างที่คุณลูกปลาพูดถึงว่าอ่ะซื้อบีบีมาฉันมีความสุข happy มากเลยถามหน่อยค่ะมือถืออ่ะ คือวัตถุประสงค์ของมันจริงๆคืออะไรคะโทรเข้าเอ๊ะรับเข้ากับโทรออกจริงไหมคะ จีบสาวจีบข้างนอกเลยค่ะคุณไม่เห็นหน้ากันหรือว่าคุณไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันโดยตรงเนี้ยค่ะมันก็ไม่เกิดผลอะไร จริงไหมคะจริงๆมือถือเนี่ย แค่200-300หรือ500แค่ให้มันพอโทรได้ก็พอแล้ว ต่อมานะคะเรื่องของ Google ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าเงินเนี่ยซื้อของได้แค่ชั่วคราวถ้าเมื่อเงินหมดความสุขสบายก็หมด ก็อย่างที่พูดไปแล้วค่ะใช้เงินไม่เป็นทุกอย่างมันก็จบแต่ถ้าความสุขที่เราหาได้ด้วยตัวเองอย่างเช่นวันนี้ ฉันอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไปข้างนอกหน่อยถ้าไม่ต้องใช้เงินทำไงคะ ก็แค่ไปเดินเล่นตามสวนสาธารณะที่เขาเปิดให้เราฟรีๆกลับมามีความสุขได้ผ่อนคลายได้พบปะผู้คนเจอเพื่อนบ้าน แต่ถ้าอย่างพวกคนรวยทั่วไปต้องซื้อด้วยเงินโอ้ยไปห้าง happy มากรูดบัตรรูดบัตร10 ใบสิ้นเดือนความทุกข์มาเยือนค่ะ ก็ต้องดูด้วยว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่ไหน ค่ะ ไปนะคะ อย่างก็จะยกตัวอย่างเช่นถ้าบอกว่าเงินซื้อความสุขได้จริง พวกคนรวยเนี่ยเขาจะต้องมีความสุขมากกว่าคนจนใช่หรือไม่ คนรวยที่มีความทุกข์เยอะเกิน บ้านมีตั้งกี่หลัง 4-5 หลังมีทุกที่เลยแต่ชีวิตไม่มีความสุขมีรถเบนซ์ขับแต่หาความสุขให้ตัวเองไม่ได้ กับคนจนขายกล้วยแขกเช้ามาขายเย็นมาได้กลับบ้านกอดลูกหอมลูกได้คุยกันทุกวันแต่พวกคนรวยพ่อแม่ไม่มีเวลาให้กลายเป็นเด็กมีปัญหา ก็ลองคิดดูนะคะว่าความสุขเนี่ยมันซื้อได้ด้วยเงินจริงหรือไม่สำหรับดิฉันขอค้านเต็มที่ค่ะว่าความสุขไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินของค่ะ
ตบมือให้คุณป๊อกเป้าด้วยค่ะ เอาละค่ะ ดูเดือดเผ็ดมันกันเหลือเกินคุณปักเป้านะคะก็ยังมาทำธรรมะประมาณว่าเงินเนี่ยมันซื้อความสุขไม่ได้นะคะก็พูดโอ ธรรมะมากโอเคเดี๋ยวเรามาฟังฝั่งฝ่ายค้านกันบ้างดีกว่านะคะว่าเขาจะมีอะไรมาโต้ตอบกับคุณปักเป้าขอเชิญคุณชมพู่ค่ะ